เสร็จเรียบร้อยแล้วคะ
มาแล้ว ครับนี่ส่งแล้วแดงขึ้นแล้วเวลาเดินแล้วครับ
โอ้สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
คนยังไม่เข้ามาก็ไปเรื่อยๆก็ได้
จะ เข้าสู่ ช่องบรรทมกกอกนะคะ พี่เอ้ย อย
52
ากหัวเด้บัดนี้ จะพาไปดู เดินไปดู หน้าบ้านลุงพลนะคะ
หน้าบ้านลุงพลที่ไหนในสดนะ ไม่ใช่หน้าบ้านไปหน้าบ้านลุงพลเลยใช่ไหม
ไปไหมพี่
โอเคไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยไลฟ์สดเดี๋ยวสัญญาณดูสัญญาณได้หลุดหรือไม่หลุดนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยเนาะ
ขาตั้ง อะไรก็ดูด้วยครับ
ไปเลยค่ะ เดินไปกว่าจะถึงเนาะ
นั่นแหละไปงั้นแหละ
ไปอย่างนี้เลยเหรอพี่ ขอลงนะพี่ ทำยังไม่เป็นอยู่ <laughs> ทำยังไม่เป็นอยู่
ถ้าจะลง ก็กดนี่ N ตรงนี้ครับ ปุ๊บก็ปล่อยมันเลยเดี๋ยวมันอัปเดตเองอัปโหลดเอง นะครับ